สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพสวัสดีพี่น้องสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวงสวัสดีพี่น้องจุดประกาศแสงสันติภาพวังยาวจังหวัดเพชรบูรณ์และรวมถึงบรรดาพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกๆท่านนะครับ ผมกังแซ่ไตขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่บทเรียนเฝ้าดูด้วยกัน วันนี้นะครับซึ่งตรงกับวันที่แปดเดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราชสองพันยี่สิบห้า และพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาด้วยกันนั่นก็คือพระธรรมปฐมกาล บทที่สามข้อที่สิบสี่ถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด ในหัวข้อที่ชื่อว่าการลงโทษ และการจัดเตรียมให้ จุดประสงค์นะครับก็เพื่อที่เราจะรู้ว่าผลของความบาปนั้นมีการลงโทษเสมอ แต่พระเจ้านะครับก็ยังทรงจัดเตรียมทางออกที่ดี ด้วยพระคุณของพระองค์นั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดนะครับ พี่น้องนะครับเมื่อเราพร้อมแล้วเราจะมาอ่านและร่วมรับฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้ไปด้วยกันนะครับ
พระยาเวห์พระเจ้าจึงตรัสกับงูว่า เพราะเหตุที่เจ้าทำเช่นนี้ เจ้าจะต้องถูกสาปแช่งมากกว่าสัตว์ใช้งานและสัตว์ป่าทั้งปวง จะต้องเลื้อยไปโดยท้อง จะต้องกินผงคลีดินตลอดชีวิตของเจ้า เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน ทั้งพงพันธุ์ของเจ้า และพงพันธุ์ของนางด้วย เขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลก และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ พระองค์ตรัสแก่หญิงนั้นว่า เราจะเพิ่มความทุกข์ลำบากมากขึ้นแก่เจ้า และเมื่อเจ้ามีครรภ์ เจ้าจะคลอดบุตรด้วยความเจ็บปวด ถึงกระนั้น เจ้าจะยังปรารถนาในสามีของเจ้า และเขาจะปกครองตัวเจ้า พระองค์จึงตรัสแก่ชายนั้นว่า เพราะเหตุเจ้าเชื่อฟังคำพูดของภรรยา และกินผลจากต้นไม้ที่เราสั่งไม่ให้กินผลจากต้นนั้น แผ่นดินจึงต้องถูกสาปเพราะเจ้า เจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ลำบากตลอดชีวิต ต้นไม้และพืชที่มีหนามจะงอกขึ้นบนดินแก่เจ้า และเจ้าจะกินพืชตามท้องทุ่ง เจ้าจะต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้า จนเจ้ากลับไปเป็นดิน เพราะเจ้าถูกนำมาจากดิน และเพราะเจ้าเป็นผงคลีดิน และเจ้าจะกลับเป็นผงคลีดินดังเดิม อาดัมเรียกภรรยาของเขาว่าเอวา เพราะนางเป็นมารดาของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง พระยาเวห์พระเจ้าทรงทำเสื้อด้วยหนังสัตว์ให้อาดัมและภรรยาของเขาสวมปกปิดกาย
พี่น้องครับในบทเรียนที่แล้วนะครับก็ได้พูดถึงความผิดพลาดของมนุษย์คู่แรกนะครับนั่นก็คือการไม่เชื่อฟังนะครับนำมาซึ่ง ทำให้พวกเขาตกลงสู่ความบาป ส่วนในบทเรียนวันนี้นะครับก็จะเป็นคำตัดสินลงโทษนะครับเพราะทุกการกระทำย่อมมีผลเสมอ นะครับการตัดสินลงโทษนะครับที่พระเจ้าทรงมีต่องูนะครับการตัดสินลงโทษที่พระเจ้าทรงมีต่อหญิงและก็ต่อฝ่ายชายนะครับ ในข้อที่สิบห้าและข้อที่สิบหกนะครับเป็นคำประกาศตัดสินถึงงู พระเจ้าบอกว่างูจะต้องเลื้อยคลานนะครับและกินผงคลีดินตลอดไป สิ่งนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องเตือนใจของมนุษย์ตลอดไปถึงเรื่องการ ล่อลวง และการตกลงสู่ความบาปของมนุษย์ พระเจ้าบอกนะครับว่าเราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน ทั้งพงศ์พันธุ์ของเจ้าและพงศ์พันธุ์ของนาง นะครับในยุคสมัยนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับผู้หญิงนะครับก็กลัวในเรื่องงูนะครับเจอที่ไหนก็ จะมีการตีให้ตายนะครับซึ่งเป็นปกตินะครับซึ่งก็หมายความว่านะครับก็จะมีการต่อสู้กันนะครับระหว่าง สตรีกับงูนะครับแต่ ตีความหมายในฝ่ายจิตวิญญาณนั่นก็คือจะมีการต่อสู้กันระหว่าง มารกับมนุษย์ โดยเฉพาะประโยคที่ว่าเขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลก ประโยคนี้นะครับก็เจาะจงไปที่องค์พระเยซูคริสต์นะครับซึ่งผู้ที่จะเสด็จมาภายหลัง ที่จะทำให้ซาตานพินาศ ในข้อที่สิบหกนะครับก็จะเป็นคำตัดสินลงโทษผู้หญิงนะครับพระคัมภีร์บอกว่า เราจะเพิ่มความทุกข์ลำบากมากขึ้นแก่เจ้า และเมื่อเจ้ามีครรภ์เจ้าจะคลอดบุตรด้วยความเจ็บปวด ถึงกระนั้นเจ้าก็ยังปรารถนาในสามีของเจ้า และเขาจะปกครองเจ้า พี่น้องครับในชีวิตของการเป็นผู้หญิงนะครับคนหนึ่ง ความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นการคลอดบุตรนะครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับผมก็ยังเชื่อว่าก็จะเป็นความเจ็บปวดท่ามกลางความชื่นชมยินดีนะครับที่เธอ ได้ให้กำเนิดบุตรชายออกมานะครับ พี่น้องครับโดยเฉพาะประโยคสุดท้ายนะครับ ที่บอกว่านะครับ ผู้ชายจะปกครองเจ้านะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอนะครับเป็นต้นเหตุนะครับในการชักจูงให้สามีทำบาป เป็นเหตุให้เธอและผู้หญิงในสมัยนี้นะครับจึงต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของ สามีนะครับเธอก็ยังปรารถนาสามีอยู่นะครับ ส่วนในข้อที่สิบเจ็ด สิบแปดและสิบเก้านะครับก็จะเป็นคำตัดสินลงโทษฝ่ายชาย พระคัมภีร์ได้บอกตรงตัวค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า อาดัมเองนะครับจะต้อง ประสบความทุกข์ยากลำบาก ในการหาเลี้ยงชีพ เขาเองจะต้องอาบเหงื่อตังน้ำนะครับ ความตายนะครับก็จะเป็นจุดจบของเขา นะครับมนุษย์ทุกคนก็จะต้องกลับลงสู่ผงกรีดิน พี่น้องครับลองสังเกตนะครับความบาปของอาดัมกับเอวา เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกิน ฉะนั้นพวกเขาจึงต้องทุกข์ยากลำบาก นะครับเพื่อการกินอยู่ ความบาปเพราะการไม่เชื่อฟังนี้นะครับส่งผลต่อเราในยุคปัจจุบัน สิ่งที่อาดัมกับเอวาได้รับผลจากการกระทำของตน ผู้คนในยุคปัจจุบันก็ได้รับเช่นเดียวกันนะครับ ถึงกระนั้นก็ตามนะครับด้วยพระคุณและความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ความล้มเหลวนะครับ เป็นและเกิดมาจากมนุษย์ แต่พระเจ้านะครับก็ทรงใช้เหตุการณ์เหล่านี้นะครับเหตุการณ์ความล้มเหลวนี้ เพื่อมาถึงแผนการอันยิ่งใหญ่ ในการที่จะช่วยมนุษย์ให้รอดนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางนะครับเป็นทางออกที่ดีนะครับทางออกด้วยพระคุณของพระองค์ พระวจนะของพระองค์นะครับก็ได้เปิดเผยแผนการพิชิตซาตานไว้อย่างชัดเจน ชัยชนะสุดท้ายนะครับจะมาถึง โดยองค์พระเยซูคริสต์นะครับผู้ทรงเป็นองค์พันธุ์ของหญิง แม้ว่าในโลกนี้นะครับผู้คนจะจำกัดสิทธิ์ของผู้หญิงนะครับหรือการกระจัดอำนาจของผู้หญิงออกไปอย่างไร แต่ก็ไม่อาจเปลี่ยนแผนการของพระเจ้า ที่จะให้องค์พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยของโลก กำเนิดจากหญิงพรหมจารีนะครับนั่นก็คือพระเยซูคริสต์นะครับที่จะเสด็จลงมา ผู้ที่จะทรงมารับความผิดบาปรับคำแช่งสาป ผู้ทรงหลั่งพระเสโทเส้นโลหิตด้วยความทุกข์แสนสาหัส ผู้ทรงสวมมงกุฎหนามนะครับและได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ซึ่งพระเจ้านะครับก็ได้พยากรณ์ไว้ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ว่า พระเจ้าทรงทำเสื้อด้วยหนังสัตว์ ให้อาดัมและภรรยาสวมปกปิดกาย นี่คือการกระทำของพระเจ้าต่อคนบาปนะครับ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งการช่วยให้รอด เครื่องนุ่งห่มในที่นี้นะครับเป็นที่ปกปิดกาย ซึ่งก็หมายความว่าต้องมีสัตว์ที่ต้องถูกฆ่า เพื่อเอาหนังมาเป็นเครื่องนุ่งห่ม นั่นก็คือนะครับชีวิตต้องแทนชีวิต คนบาปที่ต้องตายนะครับหนังสัตว์ที่พระเจ้าประทานให้กับอาดัมและเอวา นั้นเล็งไปถึงพระเยซูนะครับผู้ที่ต้องถูกฆ่าผู้ที่ต้องถูกประหารนะครับเพื่อไถ่มนุษย์จากความบาปนั่นเอง ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องขอให้เราใช้เวลานี้ในการร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับความรักที่พระองค์ทรงมีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่ได้ให้บทเรียนอันมีค่าแก่ข้าพระองค์ หนังสัตว์ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับอาดัมและเอวานั้นจะเป็นเครื่องเตือนใจถึงการทรงจัดเตรียมของพระเจ้า โดยการสิ้นพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์โดยการทรงตายไถ่บาปนี้ ข้าแต่พระองค์เจ้าพระองค์ ได้ทรงห่มผู้เชื่อทั้งหลายด้วยความชอบธรรมของพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระองค์จะไม่ตายแต่จะมีชีวิตร่วมกันกับบรรดาผู้เชื่อทั้งหลาย บนแผ่นดินที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ ให้กับคนของพระองค์ ข้าพระองค์จึงขอบคุณพระองค์สำหรับความรักความเมตตานี้ด้วยหัวใจที่ถ่อมลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์จึงอธิษฐานเช่นนี้ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพระพรมายังแก่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ